กับ สบายดี อาจารย์หมอเขียว ดร.ใจเพชร ก้าจน ครูลุทุกท่าน ข้าพเจ้าชื่ออามอน ลินทอง อายุ 35 ปีเนาะ ปัจจุบันอยู่เวียงจันทน์นี่ มื้อนี้จะมาส่งการบ้านเกี่ยวกับหลักสูตรการแพทย์วิถีธรรมค้ำจุนโลกที่ว่าได้เรียนหลักสูตร 10 วันนี่เนาะ ก็คือ จะมาเว้าเกี่ยวกับเรื่องการเป็นหมอดูแลตัวเองเนาะ ที่ว่าก่อนหน้านี้หั้นเป็นหยังจึงว่าสนใจการแพทย์วิถีธรรมนะ เพราะว่าแต่กี้หั้นอามอนหั้นเป็นภูมิแพ้เนาะ เป็นภูมิแพ้แล้วก็เลยติดตามอาจารย์หมอเขียวนี่แหละทางยูทูป แต่ก่อนหั้นก็กินยามา ภูมิแพ้นี่ก็บ่หายได้ เพราะว่าแพทย์หั้นก็บอกว่าภูมิแพ้นี่คันเจ้าเป็นแล้วเจ้าบ่มีโอกาสหายเนาะ ก็คือเจ้าจะได้กินยาแก้แพ้ตลอดชีวิต แต่วันนี้เฮาก็คิดว่า กินยาไปนี่มันคือบ่ดีจักเทื่อเนาะ เฮาต้องได้กินยาตลอด คันบ่กินแล้วมันจะมีอาการคันขึ้น พอดีตัวเองก็คิดว่ามันต้องมีวิธีหนึ่งแหละที่ต้องรักษาด้วยอาหารบำบัดเนาะ คิดเอาเอง แต่ก็เลยไปซอกอยู่ยูทูป พอดีไปซอกอยู่ยูทูปแล้วเบิ่งวิธีปั่นหมากไม้อีหยังต่างๆก็หลายอย่าง ก็ลองมาเฮ็ดเบิ่งก็บ่ดี แต่ก็เบิ่งไปเรื่อยๆก็ไปเจอคลิปของอาจารย์หมอเขียวเนาะ ที่เพิ่นสอนเรื่องสมดุลร้อนเย็นหั้น ก็เลยว่ามาลองเฮ็ดเบิ่งตามอาจารย์ เลยอาจารย์ว่าให้กินอาหารพืชจืดสบาย ลดละเนื้อสัตว์เนาะ แล้วก็เฮ็ดใจไร้ทุกข์ใจดีงาม และตัวนี้ก็ฟังธรรมะนำอาจารย์เรื่อย ฟังธรรมะแล้วเกิดปิติในธรรมอะนะ แฮ่งฟังแฮ่งคือว่าม่วนเนาะ ก็เลยว่าเวลาที่เฮ็ดอาหารหั้นก็กินตามอาจารย์นั่นแหละ อาจารย์บอกว่าให้กินจืดเนาะ ก็กินตามลำดับไป ก็ฝึกไป ฝึกไปเฮ็ดดีท็อกแน่ บัดฝึกไประยะ 3 วันเนาะ อาการภูมิแพ้หั้นน่ะหายเลย ยาก็บ่ได้กินมาฮอดปัจจุบันนี่แหละ ก็เลยว่าก็ปฏิบัติมาเรื่อยๆ แต่ก็สิแม่นตัวเองคมแน่ก็บ่ฮู้เนาะ เพราะก็บ่ได้ฟังรายละเอียดคักแน่ ก็ฟังธรรมะมาเรื่อยๆ และมาช่วงหนึ่งหั้น ตัวเองก็คือว่าอยากกินขนม แล้วก็ไปนำครอบครัวหลายๆ เพิ่นก็ว่า นี่คือว่าอยากจืด ย้านขาดสารอาหาร บ่กินซี้นสัตว์นะ แต่ว่าเฮานี่แข็งแรงดีเนาะ บ่กินซี้นสัตว์น่ะ มันมีเหื่อมีแฮงก่อนที่ว่าตัวเองกินซี้นสัตว์ตอนนั้นหั้นเมื่อยง่าย แล้วก็บ่มีแฮง และโรคภูมิแพ้ก็มี แต่ว่ามากินลดละเนื้อสัตว์นี่ รู้สึกว่าร่างกายตัวเองดีขึ้น และหลังจากนั้นมาก็เริ่มเรียนรู้มาตลอด แต่ก็บ่ได้มาเข้าซูมนี่เนาะ เพราะว่าติดตามทางยูทูปแล้วก็เฟซบุ๊กอันหมอเขียวแฟนคลับนั่น ก็เลยปฏิบัติมาตลอด แต่ตอนนั้นตัวเองก็ไปเรียนนั่นน่ะป.โทอยู่เชียงไฮ้หั่นก็ฝึกยา9เม็ดของอาจารย์นี่แหละ อากาศหนาว ปกติแม่นอากาศหนาวนี่เฮาจะมักเป็นหวัดตลอดเนาะ แต่ว่ามาปฏิบัติกินเจนี่เนาะ แล้วก็มากินอาหารพืชจืดสบาย กินตามลำดับคืออาจารย์สอน รู้สึกว่าตัวเองนี่บ่มีอาการเป็นหวัดเลยเนาะ รู้สึกว่าร่างกายแข็งแรงขึ้น และก็ปฏิบัติมาเรื่อยๆ หลังจากนั้นบัดนี้มาแล้วแม่หั้นป่วย บัดนี้แม่เป็นเบาหวาน ช่วงหนึ่งก็บอกให้แม่ว่ากินเจแม่ว่า แต่ว่าแม่ก็ยังบ่มีความเข้าใจนี่เนาะ เพิ่นก็ว่า เออ แล้วค่อยลดค่อยละไปนะ บัดเพิ่นมาเจ็บแฮงๆแล้วเพิ่นจึงมาปฏิบัตินี่ แต่ขาออกค่ายมาเพิ่นบ่กินเนื้อสัตว์เลยเดะเนาะ เลยรู้สึกว่าสุขภาพนี่ดีขึ้นหลาย ตื่นเช้ามานี่ตื่น 4:30 เนาะ มาออกโยคะกายบริหาร เลยเดี๋ยวนี้ก็เฮ็ดอาหารกินเอง รู้สึกว่าแม่นี่สุขภาพดีขึ้นหลาย หลังจากที่ว่าไปค่ายมาเนาะ และอันนี้ที่ว่าและอีกอย่างหนึ่งที่เรียนรู้จากหลักสูตรของอาจารย์ อาจารย์ให้ปัญญาคือว่าเฮาจะเป็นหมอปัวคนอื่นหั้นน่ะ เฮาก็ต้องมีจิตที่สูงกว่าหั้น ฉะนั้นแหละอามอนก็เลยมาลดละสิ่งที่ว่ากินขนมเนาะ ที่ว่าเคยกินขนมแหละ ก่อนหน้านี้ก็มากินนมกินอิหยัง แต่ว่ามาช่วงออกค่ายมาก็แม่นบ่ได้กินเลย คือตั้งศีลหั้นแหละเนาะ แล้วก็แล้วฝึกกินมื้อเดียวช่วงนี้ แต่ก็บางมื้อหั้นคันกินเกินก็รู้สึกบ่สบายแหละ เฮาก็รู้ว่า อาจารย์ที่อาจารย์เว้ามานี่แม่นถูกต้อง ถูกต้องที่สุดเลยว่า อันกิเลสเนาะที่ว่าความอยากเฮานะกับร่างกายเฮาต้องการน่ะมันต่างกัน คือถ้าเฮามีอันสติเนาะ เฮาจะรู้ว่า ความอยากนี่ คันอยากเฮาตามใจเฮานี่ มันจะกินต่อเรื่อยๆบ่หยุด จนเฮ็ดให้อาหารเกิน แล้วเฮาจะเป็นโรคง่ายเนาะ แต่บัดนี้ถ้าเฮามาฟังสภาวะทางกายเฮาว่า เอ๊ะ เฮากินเกินนี่มันบ่สบายเนาะ เฮาก็ค่อยมีปัญญาลดละเลิกตัวนั้นได้นะ แล้วมื้อนี้ก็คือว่าโชคดีหลายเนาะที่ว่าได้เข้ามาเรียนหลักสูตรแพทย์วิถีธรรมค้ำจุนโลก แล้วก็ขอบใจอันดร.นิดหน่อยเนาะที่ว่าให้ ตอนนั้นหั้นนะหมดปัญญาเลย เพราะว่าตัวเองเคยใช้ยา9เม็ด แต่ว่าสภาวะทางจิตวิญญาณตัวเองบ่ดีเนาะ เพราะว่าตัวเองนี่นะรู้ว่าตัวเองรู้ แต่ว่าอยากให้แม่เฮ็ดตามที่ตัวเองหมาย ฉะนั้นน่ะแม่ แม่ก็เฮ็ดแต่ว่าบ่ได้ผล แต่บัดนี้เวลาเฮาฟังธรรมะอาจารย์มาแล้ว จิตมันวางได้หั้นนะ แล้วแม่เพิ่นมาเอาเองเลยแล้วเฮาก็เบิ่งเฮาอยากให้แม่ได้หลายนะเพราะว่า ย้อนเฮายึดเนาะอยากให้ได้ดีดังใจเฮาหมาย บัดพีเฮาละแล้วหั้น แม่ก็ปฏิบัติตามเพิ่นเอง เฮาก็ แม่นคืออาจารย์สอนอีหลี กับเรื่องการลดละเนื้อสัตว์ตั้งศีลให้เฮามีศีลเพิ่มขึ้นนะ ในการดูแลแม่ การบ้านก็มีเท่านี้แหละอาจารย์ <laughs> แล้วเขาขอบใจเนาะ
อนุโมทนาค่ะ
เลย
เมื่อสักครู่นี้เป็นภาษาทางสปป.ลาวเฮาเนาะค่ะ พี่น้องที่อยู่อีสานก็จะพอฟังออกนะคะพี่น้องอยู่ภาคกลางบางท่านก็อาจจะฟัง ได้ชัดอยู่ก็ได้แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะฟังออกนะคะ อามอนเป็นอีกคนหนึ่งเนาะเดี๋ยวว่ากลับมาเป็นภาษา กลางของ
เลย
ภาษาไทยนะคะภาษาไทย อามอนเป็นผู้ที่ประสานมาแล้วก็ประสานเรื่องดูแลแม่เนาะที่ได้ประสานกันน่าจะเป็นเรื่องเริ่มต้นจากเรื่องอาการของแม่ใช่ไหมคะ ที่อมรติดต่อมาในไลน์ส่วนตัวน่ะเนาะก็เลยทำให้เราได้ติดต่อกันแล้วก็ได้ช่วยเหลือกัน
เลย แม่น
และดูแลแม่นี่แหละเป็นหลักแต่ว่าอมรก็เรียนรู้แพทย์วิถีธรรมมาก่อนแล้ว แล้วพอมาปฏิบัตินี่เราเห็นนะเห็นความตั้งใจ ภาคเพียรปฏิบัติของทั้งคุณแม่ทั้งคุณลูกเลยนะคะ
อืม อืม
เป็นผู้ที่ปฏิบัติแล้วก็ได้ผล ถ้าเราฟังดูเนี่ยภูมิแพ้หลายท่านก็จะนานอยู่นะแต่ว่าอมร3 วันนะปฏิบัติ
อืม
นี่ได้อย่างเร็วเลยนะคะมันเป็นกุศลของเรานะไม่ใช่ทุกคนจะทำ3
3 วัน เลย
วันได้นะคะแต่เป็นกุศลของเราได้เชื่อชัดในแนวทางมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วเราก็มีศรัทธานะทำให้ ตอนนั้นแม่อยู่โรงพยาบาลด้วยซ้ำนะที่ตอนอมรประสานมานะคะ
แม่น
ก็จนแม่ได้ออกจากโรงพยาบาลมาเข้าค่ายที่เมืองไทย กลับไปปฏิบัติแล้วอมรก็เพิ่มศีลค่ะนี่หน้าที่ของเราผู้ดูแลผู้ป่วยนะ
อืม
เราเพิ่มศีลของเราใช่ไหมเพิ่มศีลโดยเฉพาะศีลสำคัญที่ไม่อยากได้ดั่งใจหมายของเรา ในการดูแลแม่แล้วก็พอเราทำแล้วเราก็เห็นผลด้วยนะคะ ยิ่งเพิ่มศรัทธาในการที่เราจะล้างกิเลสมากยิ่งขึ้นใช่ไหมคะอมร เราล้างกิเลสอยากให้แม่ทำแบบนั้นแบบนี้ได้เนี่ย
แม่น
โอ้แม่จึงทำนะตอนที่เรายังอยากอยู่แม่ไม่ทำนะ
แม่น <laughs> แฮ่งอยากแฮ่งบ่แล้วแม่จนว่า โอ้ยอันเซาเถาะว่าซั่นเฮ็ดได้ยามใดก็ค่อยเฮ็ดแม่จนบอกเลยว่า โอเค ก็เลยมาเบิ่งตัวเองโอ้
ค่ะ
ตัวเอง คิดว่าตัวเองรู้และสิไปยัดเยียดนี่บ่ได้
ค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นผลการปฏิบัตินะนี่ต้องแบบอนุโมทนากับอามรที่ปฏิบัติจนทำให้เกิดผลแล้วก็เป็นผลดีกับแม่ด้วยแล้วตอนนี้แม่ก็มาปฏิบัติในแนวทางด้วยความยินดีเต็มใจของท่านนะไม่มีกิเลสของเราไปปิดกั้นด้วยค่ะ
แม่น
ไม่มีความอยากของเราไปปิดกั้นท่านก็ได้ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้จริงตาม
โดย
เหตุปัจจัยนั้นนะคะก็ยินดีกับอามรค่ะ มาเรียนรู้ปฏิบัติกับพวกเรานะคะ
อืม
ค่ะ
อืม
เป็นพี่น้องทางฝั่งสปป.ลาวที่มาค่ายจริงด้วยนะคะเรียนออนไลน์แล้วก็ได้มาค่ายจริงด้วยค่ะค่ะเชิญดร.เชงค่ะ
ใจหลาย <chuckles> อืม
เพิ่งถึงอนุโมทนานะคะ เป็นตัวอย่างที่ทำให้ทุกคนชัดเจนค่ะว่าการวางใจเนี่ย เป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะในการดูแลผู้ป่วยค่ะ การที่เราได้รับฟังผลต่างๆมากยิ่งขึ้นเนี่ยค่ะจะทำให้เราวางใจได้มากยิ่งขึ้นค่ะ เมื่อกี้จะแซวว่าเห็นนาลีเขียนในแชทนะคะว่าวันนี้ครบ3ออกก็เพิ่งจะเก็ตค่ะว่าวันนี้นะคะทีมสปป.ลาวนะคะรวมพลังได้เยี่ยมมากนะคะอีกท่านหนึ่งก็รอส่งอยู่นะคะก็เป็นอีก ประเทศหนึ่งนะคะที่มีความเข้มแข็งนะคะในการที่มาแบ่งปันสภาวะธรรมค่ะ
อืม
ค่ะ
ใช่
นี่เรามี3 ช่องจากสปป.ลาวนะคะแล้วก็
ขอบใจหลาย
ยินดีนะคะยินดีที่พี่น้องได้เข้ามาเรียนรู้แล้วก็ไม่ใช่จะได้แค่นั้นนะเพราะว่าพี่น้องเรามาแล้วก็เอาไปแบ่งปันกับคนในครอบครัวในสังคมของเราได้ด้วยนะคะ ค่ะ อนุโมทนากับอามรอีกครั้งหนึ่งค่ะ มีโอกาสก็ค่อยพาแม่มาส่งการบ้านด้วยนะคะ <laughs> มาที่ทีนี้ เราจะมาร์ชิ่งกันก่อนดีไหมคะ น้องถนอม น้องถนอมมาร์ชิ่งก่อนดีไหมลูก
ค่ะน้องปุ้ยค่ะ
อ๋อน้องปุ้ยอ๋อน้องปุ้ยดูโตแล้วยังจะเป็นน้องถนอมแล้วเนี่ยโอเคน้องปุ้ยนะคะไม่เจอกันหลายวันนี่โตขึ้นเลยเนี่ย เรามาร์ชิ่งก่อนดีไหมคะ
ดีค่ะดีเลย
มาร์ชิ่งเสร็จแล้วทีนี้ให้อาสุมิชัยก่อนได้ไหมเพราะอาสุมิชัย คิวก่อนเราท่านสะดวกแล้วแล้วเราก็ค่อยต่อดีไหมคะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะงั้นก็มาร์ชิ่งกันก่อนนะคะแล้วต่อด้วยอาสุมิชัยแล้วก็ทาง